สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Cauzage อ่านแบบนี้ป่ะไม่รู้ <laughs> เกมเหมือนแปลไทยก็ไม่มีนะ เหมือนแปลไทยมันก็เป็นว่าอะไรคอสเกอะไรของมันเนี่ย เออ โอเคก็เกมนี้เหมือนจะได้รับบทเป็นคนที่ชื่อโนอานะ เหมือนต้องอยู่บ้านคนเดียวแล้วรู้สึกเหมือนแบบ อยู่ๆก็ ฝันร้ายอ่ะ หรือว่าก็เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่านเนื้อเรื่องในเกมแบบ แล้วมันงงๆอ่ะ <laughs> เนื้อเรื่องตรง description หน้าเกมแล้วคือแบบ อะไรก็ไม่รู้ เออ บางครั้งเราก็พบความสบายใจในพื้นที่เล็กๆ บ้านถึงแม้มันจะคับแคบเพียงใด แต่ก็รู้สึกปลอดภัยนะ จนกระทั่งมันไม่เป็นเช่นนั้น คืนนี้ฝนตกหนักมาก แต่ว่าไม่ใช่สิ่งเดียวที่คุณจะได้ยิน กดคีย์ อะไร Tab เพื่อ control Interact F ไฟไหนไฟฉาย ซูม โนอา ต้องปิดก๊อกน้ำฝักบัวเนี่ยต้องปิดฝักบัวในห้องน้ำก่อน ไหนวะ อ๋อนี่ อ่ะ What E แล้วห้องน้ำอยู่ไหน ครับพี่ ไม่มีไฟฉาย แล้วทำไมถึงมาเปิดฝักบัวไว้ อะ อะไรวะ เออ ปิดแล้ว ฉันหิวนะ ฉันต้องหาอะไร ฉันต้องหาอะไรกินสักหน่อยแล้ว ของกินก็น่าจะอยู่ในตู้เย็นใช่ไหม แต่ flashlight ไม่เห็นมีเลย เอ้ย พิซซ่า ติดอะไร ต้องอุ่นปะ หรือว่าเอาไว้นั่งกินได้เลย <laughs> อุ่นปะ เอ้ย control ดูแบบ ให้นั่งกินได้เลยเหรอ กดอีครับ
Feeling irritable about life. Worry about cooking.
ฮะ ลืมกดออกทีเริ่มกินใหม่
Buy a happiness microwave oven.
What
Happiness microwave oven can create more fresh and delicious food.
อ่ะ
Anyone can become a chef.
ฉันต้องไปห้องน้ำแล้วหน่อยละ โอเค
Housewives can also become chefs with novel ingredients.
ปิดดิ เออ ปิดมัน มันเริ่มแปลกๆแล้ว ห้องน้ำ AF ไฟฉายอ่ะ เปิดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย จูจะ เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นใครมาอยู่ข้างหน้าเราเลย เออ ปัญหา โอ้ ไฟดับอีกแล้วเหรอ ต้องใช้ไฟฉายแทนละ โอ้โห F เพิ่งเปิดติด เจริญนะ นั่งได้ปะ นั่งไม่ได้ อ่ะ อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย What เหมือนมีใครอยู่ โอ้ได้หมดเลยเนี่ยโอ้ ตัวอะไรวะมองไม่เห็นมองไม่รู้เรื่องละเลือกหนึ่งหนีหรือฆ่ามัน แต่ไอตรงเนี้ย ขวามือมันคืออะไรอ่ะปืนอ่ะเฮ้ย เราก็ต้องฆ่ามัน ให้ฉันเอาปืนกระบอกนี้ไปเถอะมันเหมือนฝันดีๆเลย เหมือนฝันดีไหนอะ เฮ้ยแหมมีการยืนรอเราด้วยนะ ยิงแม่งดิ เอามีเพลงขึ้นอะ เคยเล่นเกมดูตอนที่ยังเป็นเด็กตอนนี้ถึงเวลาแล้ว มีลิขสิทธิ์แน่นอนเพลงอ่ะ จบดีบวก 1,000 ออร่า what the fuck อ่ะ ลิขสิทธิ์แน่นอน เพลงเนี่ยชัดเจน เราเลือกทางที่จะหนีจะเกิดอะไรขึ้น มันเคาะประตู ว้าว นี่มันตัวอะไรนี่ หนี จากจบลับ เสียออร่า เอายาเพลงขึ้นอีกแล้ว <laughs> ก็คือหนีไปเลยอ่ะโอเคก็จบไปแล้วนะครับเกม Cauzage <laughs> ไม่รู้ว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์แล้วนะถ้ามีก็คือหายเพลงหายแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรนะเกมแบบ งงอ่ะมันดูงงอ่ะเหมือนแบบว่าคนที่รู้สึกสบายใจถึงแม้ว่า บ้านจะคับแคบก็ตามอะไรประมาณนี้อ่ะจริงๆอยู่ที่ไหนก็สบายใจนะได้นะถ้าเกิดว่าตัวเรามันชอบอ่ะ <laughs> สุดท้ายก็ต้องปรับตัวกันแล้วนะ โอเคก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทางนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย